I'm Jump Master. I'll take it from here.
<laughs> โยน โยนไปโยนอีกโยน
ไม่ไม่ไม่
แม่ง
Let's land here. Forget that.
I don't think so.
Battle lies below.
อืม
ไอ้คาน
I don't think so.
<laughs> I don't think so.
No.
เออ
<laughs> โน้มโน้มเลย
เออเรื่องมึงเรื่องมึงต้องหลบกู
ไม่อยู่ลงล่างเลย สปีดไฟฉันขอทิ้งนายไปก่อนนะ
Waiting.
New kill leader, but they haven't won yet.
ชีวิตมันคงอย่างนี้
Devotion here.
Peacekeeper here.
I'll back that. Wingman here.
Independent variable added.
แม่เฮีย
Heavy ammo here.
วิ่งแมน
กูจะกูว่า
โอ้ย
อ่าอะไรอะไร
โอ้พระจิกพระจิกอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
Close. Introducing a new variable.
Scanning the area.
แม่งมาแล้วพวกเราพวกเราหนีก่อนนะหนีก่อน ยังไม่พร้อม
Gas trap deployed.
มาไหมถ้าตามปานตีนะ เอาไงเอาไงเอาไง มันตามไหม
Shots fired at me.
อืม
เพราะก่อแตกไปคนหนึ่งแล้ว
I still see everything.
เออยิงไว้เพื่อน
Deploying a variable.
ไปอ๋อเดี๋ยวมันอยู่นอกวงนี่หว่า <laughs> โอเคได้โอ้แต่มันอ้อมได้นี่หว่า ชิบหายแล้ว
ยังไม่ออมยังไม่ออมยังไม่ออมอยู่อยู่
พวกเราขึ้นบนดีกว่าพวกเราขึ้นบน
Bless me with sight.
ไป ทำให้เหมือนเราถอยไปแล้ว จริงๆแล้วก็ถอยอย่างเงี้ย
Healing my wounds.
กูเล่นอะไรกูดิ
เพื่อนเมียนตีใช่ไหม
เงียบ
Placing an independent variable.
ไม่เดี๋ยวนี้มันของ Pathfinder หรือ
นะ
We should conduct a search right here.
เปล่า
ใช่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 
เนี่ย
ใช่ไหมวะใช่ใช่ใช่ผมขับไปด้วย
โอเค
Repeater here.
I retract that.
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
โหโคตรโลอะ มีตัวหนึ่งโคตรโลเลยมีตัวหนึ่งโคตรโลเลย
โอ้โห
Taking fire.
อ๋อมันขึ้นมาแล้ว
ไปขึ้น
ก็แตกก็แตกก็แตก
ลงไปยัง
Got one bogey down.
ยังไม่ได้ว่ะ
Recharging shields.
Beware. I've added a variable.
All Father, give me sight.
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
พระจิกอยู่ไหนวะ
Recharging.
โอเค
มึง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 ซ้ำมันเลยมึงซ้ำมันเลย
ได้ไหม ตรงตรงนี้มันนั่นแหละ เพื่อนซ้ำละเพื่อนซ้ำละ
Scanning the area.
มันทำอะไรอยู่
Someone traveled through here recently.
เปิดดิเปิดกูชาร์จไรเฟิล ร้อยเรียบร้อยอันติมันหมดละ
น็อกน็อกน็อกช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยน็อกน็อกน็อกตัวหนึ่งละน็อกตัวหนึ่งละ
แพทริกแพทริก เชียร์เชียร์เชียร์แป๊บนึงพวกกู
เปิดเลยเปิดมาเลยเปิดปุ๊บเจอปั๊บกูเปิดเลยแบบ
โอเค
เอ๋
มาจะทำอะไรเพื่อนกู ชุบก่อนเลย
Ooh, half the squads have peaced out. There's the second wind I needed.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงเหี้ยอะไรเว้ย
โอ้ย <laughs> ตกใจเพื่อน
โอ้
โอ้อาในนายทองขอ้แล้วกันนะ
โอ
ขอทองด้วย ทิ้งอันนี้เลยชิว เฮ้ยใครมาใครมา
เดี๋ยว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 กรอบกูยังไม่เต็ม ได้ได้ได้
มันเจ็บอยู่ป่ะเด็กมันเจ็บเจ็บมากเลย
ระเบิดระเบิดพัดดิ
ดีได้
Taking fire.
เกาะม่วงกับเกาะฟ้าเกาะม่วงกับเกาะฟ้า
เฮ้ยหลังเข้า
โอ้หลังเข้าอีก
โอ้ยเยอะสิบเอ็ดเอง
Reloading.
ตรงนี้ เฮ้ยพัดเนี่ยเนี่ยรถหลังหลังหลังออกมาแล้วกีต้ากีต้ากี่ตี้เนี่ยอีกตี้หนึ่งอีกตี้หนึ่ง
โรบ้าน็อก ได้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 
พัดพัดเพื่อนกูออกมาแล้วนะ
เกาะแตกคนหนึ่ง คนหนึ่งนะ
Shields recharging.
เฮ้ยมันสู้กันอยู่นี่หว่า
ใช่
จะสู้กันอยู่ผมขอ
หรือ
โอ้ยไม่ได้ กิโบต้ามันเกาะขึ้นมาไล่ยิงเลยว่า
กี่ตี้วะเนี่ยโอ้โหพัดแป๊บเดียวนี่พันเลย
มันโอ้โหไม่ไม่พันไม่ได้มันคือแบบพิษเมื่อกี้มันขึ้นหน้าแบบสามคนสี่คนน่ะ ตึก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  โอ้โห คือถ้าเกิดมีเสียงตอนโดน damage ก็น่าจะแบบ กลบเสียงเท้าอ่ะ <laughs> โอ้ มีไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าถาม <laughs> โอเค
สองตี้มั้ง
เฮ้ยมีคนนึงลง
เฮ้ยมันมีคนหนึ่งแยก
เฮ้ยไม่ได้ธนู
<laughs>
ธนูธนูพี่คิดว่าจะทำอะไรผมได้
พัด
ที่เผาไงล่ะ
อยู่ไหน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 
อยู่กันแล้วอยู่กันแล้ว ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ก่อแตกก่อแตกเขาแตกเขาแตก
แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหพัดแม่งเจ็บคนเดียวเลย
เกือบตาย
Shields are
คนเดียวเลย
คนเดียวเอ้ยมันมีเกาะไหมขอหน่อย
ใจ
เออขอเกาะขาวก็เอามา
ก็ก็มีนะครับ
เฮ้ยกูขอชิมไว้หนึ่งนะ
ที่ผมผมรู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบว่าเจ้าของศพนี้เขาอาจจะไม่ให้ก็ได้นะ
ไม่
อืมใจเย็นพี่อะไรไหมเนี่ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตอนนี้อ่ะ
พัดขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมา
จริงๆก็ยังไม่อาบน้ำนะแต่ว่าใครมีใครยังไม่ยังไม่กินข้าวเลย
อืมกินกินหมดแล้ว
เหี้ยตรงกูสองตัวอืมก็
แล้วยังไงเหรออ่าแล้วคุณสามารถจบเกมได้
มันโล โลตัวหนึ่ง
พระจิกเหยียบมาอีกหน่อย
ครับได้
น้ำแล้วอาบแล้ว
ระเบิด ใช่กี้กูยังไม่อาบน้ำเลยระเบิดนะครับระเบิดเต็มบ้านเลย ยาซักไม่ไอสัตว์
โอ้กระสุนหมด
ปกป้องบักพัดเออปกป้องพี่พัด
เฮ้ยติดติดกล้อง
เราจะปกป้องพี่พัด
ติดกล้อง
Healing my wounds.
โอ
ปกป้องพี่พัดพี่พัดเออ
้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนโดน
เออ สวัสดีกี้ฮะ
เอาว่าต่อยคนมีเกาะตายด้วยวะ
สวยกี้
ต่อย ต่อยสิแม่งมึงตาย
เออ
โอ้ข้างล่างหนี
ขอหน่อยแล้วกัน
ไอ้อีวาเอสอีวาเอสโอ้แม่งกูน็อกกูทำไมอะไรล่ะ
อ้วก ไม่
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
Reloading.
ไอ้ตรงนี้เลย
โอ้โหโอเคสองตัวเลยครับ
ตรงนี้
เฮ้ยมันคนละตี้มันคนละตี้พัดจัดการ
เฮ้ยมี มีแค่ตี้อะไรตี้
มันโลแล้วเอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันมีมันมีอีกตี้หนึ่งมันเป็นอีกตี้หนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยว
เนี่ยเนี่ย
พยายามพยายามชาร์จก่อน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 ยัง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 
มายังมายัง ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
ตรงนั้นมันน่าจะมี shotgun นะครับผมจะอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยแม่ทีบ
We find ourselves inside the next ring.
มันอยู่มา แล้ว
How serendipitous.
โอ้อยู่ด้านล่างไม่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 อย่ายิงอย่ายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่
คิดถูกแล้วแอ
เชียร์โดนสแกน
โอ้ยเหี้ยรีเทคตรงนี้
โอ้
<laughs> กลับเข้ามา
แอนกับแอน
กลับเข้ามา
ด้านล่างด้านล่างออกเทนใช่เหรอทำไมมันมีฟันเท้าด้วย
อู้เจี๊ยโอ้โห
โอ้โห
แพทริกเราโดนล้อมแล้ว
โอ้โหโอ้หนีเสือป่าจระเข้ เงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่ทำผิดหรอก
เนียนอยู่ครับ
โอ้
ไม่ต้องห่วงกูกูรอดละ
โอ้ไม่ทัน
ว่าไปมี airdrop แถวนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ตรงนั้นก็มี
airdrop
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคึกคึก โอ้แหลกแหลก
ว่า มันโดนไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเพื่อน
ไม่โดนเลย
อาจจะตก
โอเคอีกทีหนึ่งสนใจแล้วล่ะ
วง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 
อืม
Administering medical aid.
โอ้มันลงข้างๆนี่ เลย
Enemy spotted. Far.
ไม่ต้องมายัง
เป็นยังไงจุดตู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วเย
hit and run พัด
้
hit and run hit and run
มันมันยังฮิตไม่โดนเลย
จุ๊บ
อ่างั้นก็ run เลยพัดไม่ต้องฮิตละ
โอ้โห ฮิตไม่ฮิตแล้วติกละ
Recharging shield.
โอ้ธนูนะ
Incoming replicator.
เอาว่ะคาร์เบอร์
triple
โอ้
เชื่อหรือเปล่า
แพทริกถอยมานี่หลังรถก่อน
แต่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 
เราจะไม่ขึ้นบันไดนะ ไปขึ้นนู่นเนี่ย
อะไรนะครับ
ขึ้นนู่นขึ้นนู่นขึ้นนู่น
เกียร
ตีสักก้อนแล้วถ้าไม่ยิงตรงนี้
อู้เชี่ย
โอ้โอ้โห
ไม่ได้แล้วล่ะโอ้ก่อแดงโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก่อแดง โอ้สามเร็วมาก
ที่กูมีความพยายามในการเล่น triple take โอเค
ไหน
มาเร็ว
ต้นเค้ก เดี๋ยวพี่พี่ความพยายามพี่อยู่ไหน
จุ๊บ
ตุ่ม
โอ้สวัสดีเพื่อน
พอดีเราปะ
ไม่โดนด้วยมั้ง
โอ้โหตัวตัวอืม
ต่อยว่ะ หน้าดี
ไม่น่า
มันดี
คอย
ใช่ดี
คอย
ไปไปทางนี้ไปไปทางนี้
Fancy a wee stroll this way?
วิ่ง
กูลงล่างนะ
วิ่ง วิ่งยัดตลอด
กูได้ธนู
นั่นมันยิงกับใครมันยิงกับใครโอ้รีเฟกเตอร์ไอ้สัตว์
กี้กี้กี้ในนี้มีปืนกี้
ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มาได้เนาะโอเค
ได้หมวกทองมาด้วย
โลโลโลเอ้ยตายว่ะ เอ้ยมาแล้วมา แล้วระวัง
And that was the last one.
Nice kill. Evo shield here. Level two.
แป๊บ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 
เฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้ยไม่ทัน
Been downed.
กี้กี้กี้ชุบได้กี้ชุบได้
สองตัวสองตัวสองตัว
กี้ระวังกี้ระวัง กี้ยิงเยอะไปก็ได้ยังไม่ต้องเข้าแบบเต็มเต็ม ผมขอไปรับหน่อย
มันมันมันกลางโลกอ่ะเพื่อน
อืม มันเหลือตัวอะไรมั่งเนี่ย
เรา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  เหลือออฟเทนกับอาลำผัด
ป้อมหลังนะ
มันชุบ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 
ชุบเหรอ
รอบหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
มันมันชุบแล้วมันชุบมันมันค้า
น็อกสอง
เรียกว่าจิวด้าเรียกว่าด้าเออ
หมด ไป
เฮ้ย
All those spam pots are down for the count.
ชุบเลยชุบเลย โอ้ย
อ่า
Recharging my up and from low orbit.
เหวเหว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เหว
Alert five, ready to scorch for bird.
กี้กี้กี้บินกี้บิน
อะ
กี้มาบินกี้มาบิน
มาบิน
Champion's no longer part of the data pool, darlings.
จะแบบโดนยิงในปีกร่วงหมดเลยนะ
แป๊บนึงเนี่ย
Kill leader. New kill leader,
เอา เอาเอา
but they haven't
วัด
ผมผมกู
won yet.
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยิงหมดแล้วเอาผมกูยิงหมดแล้วเอา
อ๋อ
ดูผมกูด้วยเอา
หมุนหมุนเอา
ดูผมกูด้วย
เอา อันนี้คือลอยอย่างเนี่ย
นะลอยแล้วลอยแล้วพวกมึงไม่รู้ไงเนี่ยลองดู
อย่าง
ไอ้พอพัดตอน
เอา เอาเดี๋ยว
เอา
เอาเดี๋ยวไปดิ
แล้วมึงประสานวิญญาณอะไรแล้วนะ
โอ้
กัน
มันคงจะคิดว่ามาแค่สองอะเออเอาดิเอาดิ โอ้ยิงยิงมาจากทางนู้น
There's an idiot. The ring's our neighbour, pals, and we've got about a
เสียง
โอ้เดี๋ยว
minute to find her.
ซ้ายก็มี
มันไม่ใช่ทางนั้นดีกว่าทางนี้
ตรงนู้น
There's a clueless bogey out there.
โอเค
โอ้พวกมึงสไนเปอร์เอาพัดนะสู้ๆเฮ้ย
โอ้ก่อฟ้าก่อฟ้า
เฮ้ยเอาพัดยิงโดนเดี๋ยวคัดเกาะอัพแล้ว
ก็บอก อย่างก็เก็บมามันจะก่ออัพเลย
ขวาแล้ว
โอ้ยธนูโอ้โหธนูยิงอ้าอู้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 
โอ้โหพระทิกนี้พระทิกนี้
เดี๋ยว
อู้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 
โอ้ เจอโซว่าแล้วเจอโซว่าแล้ว
โดนปักไหลไป
ก่อแตก
กูกูไม่เมดคิดเลยนี่หว่าไหนก็ไหนไหนแล้วไปคาร์ดมาแล้วกันชิวๆเออ
พระทิกก่อมันแตกแล้วนะ ก็อีกคนก่อม่วง
เดี๋ยวครับสู้
โอ้โห มันก็แม่นไปพี่
Recharging my shield.
ๆมีอันเตียจะไหม
เออกี้มี Death Totem นี่หว่าใช่ไหม เกาะแตกเกาะแตกแล้วนะไอคนเกาะม่วงแตกแล้ว
ใช่แล้ว
โอเคพัด แอน
กูยิงล่อไม่ให้พวกมันมาหามึงเนี่ยโอ้
พัด
กี้อยากได้ Death Totem
And the ring's
อยากวิ่งไปหาพวกมัน
ใช่มันต้องวิ่งเว้ยเพราะว่าวงบีบไอเบน
เออวะเดี๋ยวเดี๋ยวกี้อย่าเพิ่งเปิดนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวไม่ไม่วงวงบีบไม่ได้วงบีบด้านบนเว้ยวงบีบไปด้าน
เกาะม่วงมันชาร์จเสร็จแล้วอ่ะ
ด้านด้านขวา
อืม
มีอันติเขาธนูแม่งยังยิง
มันยิงไม่โดน
ปิ้วปิ้ว
ช่างมัน
โอ้ครับแต่เมื่อกี้มันยิงกูโดน
เออแต่มันยิงโดนไปถึงแบบเจ็บอ่ะ
ชึกชึก
ไปไปไปหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
Unleashing the singularity.
แตกไอ้เหี้ยโอ้ สองตัวอะไรบนหลังคา
ไม่โดนเลยเพื่อน
ด้านหน้ามึงสองตัวเลยนะ ลงหน้าบ้านหนึ่งตัว มันติดนี่
โอ้ยไม่ได้
โอเคพัดเก็บสี่
อ่ะ เห็นมันยิงไม่ยิงไม่โดน
ลานพวกมึงเนี่ยแหละ
ไม่พัดซูซาซาปาตังก้าปาตังกี้ซูซูซีซีจุดหายพัด
ได้ข้างบนไหมได้ข้างบนได้เนาะโอเค
มันได้แต่ว่ามันมันเข้าไปละ
ได้กูวิ่งแล้วกัน
มันได้ปืนแล้วพัด
Here comes the
สู้
ไปเลยไปเลย
มันขอลงดูไป
กูลงดีกว่า
Grenade.
แล้วก่อน
โอ้ยมันปาระเบิดมา โอ้เกือบลงเลยลงเลยคนลงคนลง
ครับ ไหวไหมไหวไหม
ลงลงลงช่างมันเถอะ
โอเค
เอาเลย
อำดาว เฮล
ว่ามันว่ามันยิงกันอยู่อะเมื่อกี้มันได้ยินเสียงปาระเบิดด้วย
นี่ตัวกูมีแต่อักสตาร์
แล้วครับอุปกรณ์นี่น่ากลัวที่สุด
ไหนมันอยู่ไหน
เห็นละ
Got a bogey on my marker. Firing.
กอม่วงว่ะ
โอ้ โอ้กูเห็นแล้วโอ้
Shooting at me.
ด้านข้างเหรอ
เก้าดาเมจเลขสวยดี
Shooting an arc star.
แล้วทำไมมันยิงใกล้กันวะ
เฮ้ยโหสไนไกลมาก
เดี๋ยวละ ตรงนั้นก็มี
Taking fire. Recharging shields.
โอ้ยอยู่นี่แล้ว
Joker right here.
ก็แตก
Reloading.
อ่า
Serving him and
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ไปแล้ว
โอ้อักษาอักษา
killed.
เกือบ
อันนี้หนึ่ง
อ๋อด้านบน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 
เออทุกคนหนีก่อนหนีก่อนถ้าด้านบนหนีก่อน
อันนี้อีกที่หนึ่งอีกที่ ไอ้กูกูครับกูครับสกบสไน
โอเค
Work day for you.
อยู่เราก่อแตกใกล้เนาะ
Dropping the mother load.
กี้กี้กี้เข้ามากี้เข้ามา
Half the squads have peaced out.
วิ่งกำลังเดินไม่ได้วิ่งนี่คลาน
Reloading.
ลาน
กูยื้อให้อยู่กูกูยื้อให้อยู่
แพทริกเอ่อตรงเรามีนะ
Every scar tells a story, mate.
ได้ได้
แพทริกไว้หนึ่งนะ
Reloading.
อืม
โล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 
อืม
มันก็รออยู่ ไม่ทันละช่างน็อกตัวสวย
Target. Enemy down.
ตัวสุดท้ายน่าจะอยู่อ้อมอืมมันอ้อมมัน
แป๊บนึงนะ
อ้อม
You'll be right.
โอ้จะตาย
นี่ก่อนนี่ก่อน ตรงนี้ตรงนี้
เกี่ยวกับแก
Recharging me shield.
ใช่ใช่มึงชาร์จมึงชาร์จเปลี่ยนมันชาร์จเหมือนกัน
หมด
เอ้ยอย่า
Reload.
มามามาโอ้ไม่มีฮิชิวเดี๋ยว เราหาฮิชิวไปหน่อย
Enemy squad's dead.
มึง ไปหาศพในชิปชิว
The meek won't inherit the earth today.
กัน
กระสุน เฮ้ยเจอฮิชิวแล้วมามามา สักนิดก่อน อ่ะ
อ่า
Deploying the heat shield.
โอ้ยกว่าจะเจอ
โอเค
โอ้ยไม่มีทางอ้อมแล้วอ่า ถ้าจะสู้ก็มาเลย
อ้อมอ้อมอ้อมได้อ้อมได้อ้อมได้
อ้อมกลับไป
ขอบคุณครับแหมให้กูออก รับเกาะ
เอ้า
เอา
โอ้
มันอยู่ไหนกี้
ที่
โห
R away.
อยู่นี่เหรอวิ่ง
โอ้มันโยนระเบิดมา โหมัน
ครับ
ปืนอะไรวะ โอ้ได้ไงเนี่ย
นี่ตรงนู้นก็มีคนอ๋อยิงกับด้านนู้น ด้านขวาก็มีคนตรงนู้นก็มี
Panic, but we got bandits out there.
อย่างเงี้ย
โอ้ยวาคิริ
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
Bandit in my sights.
โอ้โอเค
Beware, I've added a variable.
เยอะจัด
Fox three, missile off the rails.
เข้าไปได้
มันยังเข้ามาไหม
Opening fire.
โอเค
นะครับยิงมาตุ๊บไม่หายปั๊บเลย
เจ็ดสิบก่อฟ้า
อะไรเนี่ยคุณยังไม่ทันได้ยิงเลย
โอ้ยไม่ได้
Recharging.
ด้านหลังโอ้เอาเลยใช่ใช่ใช่มีคนเจ็บพี่
หลังเข้าเหรอ โอเคแม่งขึ้นมาแล้ว อืม มาแล้ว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 
โอเค สั่งห้องไว้ก่อนมัน
อ่ะ
Under fire.
โอ้ยข้างใน
น็อกกันแล้ว
Down to seven.
ดูฟินิชได้ไหม
ไปติดไว้หน่อย
ไอ้เหี้ยไม่อื้อหือกูโดน finish อ่ะอย่า
ไม่ใช่
มันไม่มีเกาะแล้วเกาะมันแตก
เรียบร้อยน็อกน็อก
แต่มันฮิวเอ้ย
โอ้ยใครมาอีก
ไม่ใช่ใครเปิดประตูเนี่ย
อ่ามึงไม่ได้เลยมึงไม่ได้เปิดว่ะ ตรงนี้แหละที่มันยิงซ่อนหน้าต่างได้เลย
ไม่เป็นไร
มันยังไงตี้มันยังไงตี้
อาดาดัน
Firing on subjects.
อ๋อหมดละหมดละตีหนึ่ง
เอ้ยมันมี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  วิ่งเงี้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เงี้ย
ไปไปเดี๋ยวยิงกี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวยิงไม่ทันนะ
พัด พัด
มาไปไป
ไปเร็วเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่อง
เจ๊เจ๊พร้อมแล้ว
ไปแล้วเด้อไปบุยไปละเอีย
ไปเลย ไปแล้วอยู่
โอ้ยเกือบหนีไม่ทัน
What a mark.
For those traveling with small
ที่เนี่ยโอ้
เพราะเราลงไปข้างล่างไปตั้งหลัก กัน
this is a blood sport.
โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Conduct a search right here.
ได้ไหมได้
อ่ากูมาเอา airdrop
อ๋อได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราแยกขึ้นไปข้างบนนะ
โอเค
หลังมา
เดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วมาดีคอยบอกว่า
ไม่ไม่ไม่ดีคอยไฟฟ้าขึ้นเลย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คอย
อ๋อ เฮ้ยมีคนมา อ๋อเออนี่ดีคอยถูก
โอ้
อันเนี้ยมาจริงมาจริงมาจริง ก็แตก
Charging on my shield.
มาแล้วมาแล้วชาร์จเราแล้วชาร์จเรา
อ่าอ่า
Vision is clear. Reloading.
โดดโดดโดด
กี้กี้กี้ถอยมา
โอ้ย นั่นเอง ทางขวาทางซ้าย โอ้ยหลังก็เข้าอีกอ่ะโอ้
คนละตีดีกว่าไอเวน
เชี่ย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 
ก็กูลาก่อนทุกคนปิ๊ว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 
เอาไม่เห็นหรอ โอ้ก่อแดงไม่ได้
ทำไมพวกแม่งก็พร้อมใจเราอะ
มันอีก ไม่มันอีกตีมันซ้อนอีกตีมัน